สวัสดีครับ ผมภูมินะครับ จาก Vimoto Thailand นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำบลูทูธที่มีกล้องนะครับ 2 ตัวที่ทาง Vimoto Thailand จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นยี่ห้อ Maxto นะครับ รุ่น M3 นะครับ มีกล้องนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นค่าย FreedConn นะครับ เป็นตัว R1 นะครับ ซึ่งตัว R1 จะมี 2 แบบนะครับ ในท้องตลาดตอนนี้นะครับ จะเป็นตัว R1 ธรรมดา กับตัว R1 Plus นะครับ ซึ่งตัว R1 Plus มีข้อแตกต่างจากตัว R1 ธรรมดาก็คือ สามารถเชื่อมต่อรุ่นเดียวกันนะครับ ได้สูงสุดที่ 4 เครื่องนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อข้ามค่ายได้นะครับจำเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคาแพงกว่าตัวธรรมดาไปประมาณ 600 บาทนะครับ ทางเรามองว่ามันยังไม่คุ้มค่านะครับ กับการที่เอามาขายให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าตัว R1 ธรรมดาทางเราขายอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันตัวเครื่องให้ 2 ปีนะครับครับ ลูกค้าถามกันเยอะมากครับ เข้ามาเยอะนะครับว่าระหว่างตัวมีกล้อง 2 ตัวที่ทาง Vimoto Thailand จัดจำหน่ายนี้ตัวไหนดี ตัวไหนมีข้อดีข้อด้อยมากกว่ากันนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาอัดคลิปแนะนำทั้ง 2 ตัวให้ลูกค้าได้รับฟังนะครับว่าตัวไหนดีแล้วก็ตัวไหนที่มีข้อด้อยเยอะกว่ากันนะครับ จะได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อไปใช้งานนะครับ ตัว R1 ธรรมดานะครับ อยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ ส่วนตัว Maxto นะครับ Maxto M3 จะอยู่ที่ 3,290 บาทนะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณ 300 บาทนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ความละเอียดก็เป็น 1080p เป็น Full HD เหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ แต่พอเปรียบเทียบในส่วนของภาพแล้วนะครับ ถ้าเป็นข้อดีในส่วนของภาพก่อนนะครับ การบันทึกวิดีโอนะครับ ผมมองว่าตัว R1 นะครับ ภาพจะคมชัดแล้วก็มีความสว่างกว่านะครับ มีความสว่างกว่า ถ้าเต็ม 10 ผมก็ให้ประมาณ 9 ละกันครับ ตัว R1 นะครับ แต่ตัว Maxto M3 ก็ไม่ได้ด้อยกว่าเยอะนะครับ ผมให้ประมาณ 8 แล้วกันครับ ห่างกันประมาณ 1 จุดนะครับ ครับ ถ้าเทียบกันเรื่องของภาพนะครับ ภาพวิดีโอที่ออกมานะครับ ตัว R1 เนี่ยยังกินขาดอยู่นะครับ ยังกินตัว Maxto อยู่นะครับ ตัว Maxto ยังเป็นรองในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับครับ แต่ถ้าเป็นรูปทรงนะครับ รูปทรงอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ เพราะว่าตัว R1 มันก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ใหญ่บักเอกแบบนี้ครับ แต่ตัว Maxto นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างที่เพียวลมมากกว่านะครับ ดูสไตล์เป็น modern มากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ รูปทรงเนี่ย ผมมองว่าตัว Maxto นะครับ กินขาดนะครับ การประกอบของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ตัว Maxto ยังเหนือกว่าตัว R1 ครับ เพราะว่าข้อดีของตัว R1 ที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือภาพเนี่ยคมชัดกว่านะครับ ภาพคมชัดกว่าตัว Maxto ครับ แต่ข้อด้อยของ R1 ก็คือว่าเวลาใช้งานไปนานๆนะครับ ตัวจุ๊กตัววิวตัวนี้นะครับ มันชอบหลุดนะครับ มันชอบมีปัญหานะครับ ตัวนี้ครับ มันจะหลุดนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าซื้อ R1 จากทางเราไปเป็นครั้งแรกเนี่ย ทางเราก็จะมีการซ่อมอะไหล่ตัวนี้ให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นครั้งต่อไปเนี่ยต้องเก็บค่าใช้จ่ายลูกค้าประมาณ 250 บาทนะครับ ต้องเรียนลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะพังได้นะครับ ตัวหมุนตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Maxto ตัวนี้นะครับ ประกอบแข็งแรงมากนะครับ ใช้การหมุนตัวจุกตัววิวตัวนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ ซึ่งโอกาสที่จะพังเนี่ยยากกว่านะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ เปรียบเทียบกล้องแล้วก็เปรียบเทียบวัสดุอุปกรณ์นะครับของตัว FreedConn R1 หรือว่า R1 เนี่ยนะครับกับตัว Maxto M3 นะครับ ส่วนข้อถัดไปนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงแล้วกันครับ ผมมองว่าพอๆกันนะครับ ทั้งตัว Maxto M3 นะครับกับตัว FreedConn R1 เนี่ยเสียงมันพอๆกันนะครับ เสียงไม่หนีกันมากครับ ตัวนี้นะครับกับตัว R1 นะครับ แต่ในระยะอินเตอร์คอมเหมือนที่ผมเรียนไปนะครับ ว่าตัวเนี้ยนะครับมันตัว R1 ตัว FreedConn R1 ตัวธรรมดานะครับ มันมีแต่ภาครับอย่างเดียวนะครับ มันไม่มีภาคส่งนะครับ ฉะนั้นการเชื่อมต่ออินเตอร์คอมเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ตัว Vimoto นะครับ Vimoto V6 V8 ที่มีภาครับและภาคส่งเนี่ยทำการเชื่อมต่อมาหา R1 เนี่ยนะครับ ใช้เป็นคนขับคนซ้อนนะประมาณนี้นะครับครับ แต่ตัว Maxto เนี่ยครับใช้เชื่อมต่อรุ่นเดียวกันนะครับ สูงสุดที่ 6 เครื่องเลยนะครับ ในระยะการใช้งานก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วก็ตัว Maxto เนี่ยข้อดีของ Maxto ก็คือสามารถเชื่อมต่อต่างรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น V6 V8 M6 หรือว่า M3 นะครับ Morningstar นะครับ M3 นะครับ ได้แบบ 1 ต่อ 1 นะครับ ได้แบบ 1 ต่อ 1 ในระยะก็ประมาณ 500 เมตรครับ ที่การทดสอบใช้งานจริงๆนะครับครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ข้อถัดไปก็เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ FreedConn R1 เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานบันทึกวิดีโอนะครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผม ใช้งานบันทึกวิดีโอนะครับ แต่ Maxto M3 เนี่ยแบตจะมีปริมาณมากขึ้นกว่าตัว R1 ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการบันทึกภาพวิดีโอนะครับ ซึ่งทั้ง Maxto M3 แล้วก็ FreedConn R1 ครับรองรับเมมสูงสุดได้ที่ 64 จิกนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ลูกค้าใช้งานที่ 32 ก็พอนะครับ ครับ มันที่จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ลงในมือถือหรือว่าลงในคอมนะครับ แล้วทำการ format mem นะครับ ให้บ่อยครั้งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัว Memory มัน error นะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าใช้งานนานๆไปเนี่ย แล้วไม่มีการ format memory นะครับ มีโอกาสที่ memory ของตัวกล้องนะครับจะ error นะครับ แล้วมันจะไม่บันทึกวนทับนะครับ ซึ่งการบันทึกวนทับ หรือว่าเราจะเซตเป็นนาทีต่อคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปเซตได้ในแอปของทั้ง 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัว R1 ก็มีแอปของแกเองนะครับครับ ซึ่งตัว Maxto ก็มีแอปของ Maxto เองชื่อว่าตัว RICam นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ น้ำหนักก็ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ แต่เบาๆกว่าตัว Maxto M3 นะครับ Maxto M3 ตัวเล็กนะครับ แต่แน่นนะครับ หนักกว่านะครับครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีอะไรสงสัยนะครับ นอกเหนือจากที่ผมได้พูดไปทั้งคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนสอบถามมาทางใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าจะ inbox ของ Vimoto Thailand ก็ได้นะครับครับ หรือว่าจะสอบถามที่เบอร์โทร 080 ครับ 7778500 ครับ หรือว่าใครสะดวกก็เรียนเชิญที่หน้าร้านนะครับรามคำแหง 43/1 ครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม